ตอนที่2 สาระแผนการศึกษาแห่งชาติ แผนการศึกษาแห่งชาติ พ.ศ. 2560 ถึง 2579 ได้วางทิศทางและเป้าหมายการพัฒนาการศึกษาภายใต้หลักการจัดการศึกษา 4 ประเด็นได้แก่ การจัดการศึกษาเพื่อปวงชน การจัดการศึกษาเพื่อความเท่าเทียมและทั่วถึง หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและหลักการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนของสังคม และยังได้คำนึงถึงเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ประเด็นภายในประเทศและยุทธศาสตร์ชาติ เพื่อให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ จึงได้กำหนดยุทธศาสตร์การจัดการศึกษาไว้ดังนี้ ยุทธศาสตร์ที่ 1 ให้ความสำคัญกับการเสริมสร้างความมั่นคงของสถาบันหลักของชาติ ตลอดจนจังหวัดชายแดนภาคใต้ และพื้นที่พิเศษของสังคมไทย ให้เป็นสังคมแห่งคุณธรรม จริยธรรม และสมานฉันท์ การส่งเสริมการยอมรับ และเห็นคุณค่าของการอยู่ร่วมกันในสังคม ที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม และความมั่นคงในชีวิตของทุกคนทุกช่วงวัย จากภัยคุกคามในรูปแบบใหม่ ยุทธศาสตร์ที่ 2 ให้ความสำคัญกับการผลิตและพัฒนากำลังคน ให้ตรงกับความต้องการของตลาดงานและพัฒนาประเทศ ยกระดับคุณวุฒิการศึกษาและวิชาชีพของประชากรในวัยเรียนและวัยทำงาน พัฒนาฝีมือแรงงานระดับสูง และผู้มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน การขับเคลื่อนประเทศด้วยการใช้ประโยชน์จากการวิจัย และนวัตกรรมที่สร้างผลผลิตและมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ ยุทธศาสตร์ที่ 3 ให้ความสำคัญกับการพัฒนาคนไทย ให้สอดคล้องกับทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 และยุทธศาสตร์ประเทศไทย 4.0 พัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพที่เหมาะสมกับคนในแต่ละช่วงวัย ตลอดจนการผลิตและพัฒนาครูผู้สอนที่มีจิตวิญญาณความเป็นครูให้มีสมรรถนะสูง ยุทธศาสตร์ที่ 4 ให้ความสำคัญกับการเพิ่มโอกาสและความเสมอภาคในการเข้าถึงการศึกษาและการเรียนรู้ที่ตอบสนองความต้องการของผู้เรียน การให้ผู้เรียนได้รับการศึกษาตามศักยภาพในสถาบันที่มีมาตรฐานและคุณภาพในรูปแบบที่เหมาะสม และพัฒนาระบบฐานข้อมูลด้านการศึกษาที่เชื่อมโยงและเข้าถึงได้ เพื่อการวางแผนและบริหารจัดการ การติดตามและประเมินผล ยุทธศาสตร์ที่ 5 ให้ความสำคัญกับการสร้างจิตสำนึก ปลูกฝังทัศนคติ ค่านิยม การเห็นคุณค่าของการเติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม การวิจัยและพัฒนาองค์กรความรู้เพื่อให้ประชาชนนำองค์ความรู้ไปใช้ ยุทธศาสตร์ที่ 6 ให้ความสำคัญกับการพัฒนาระบบบริหารจัดการศึกษาที่เป็นอิสระด้วยความรับผิดชอบและตรวจสอบได้ ส่งผลต่อคุณภาพมาตรฐานการศึกษาที่ให้กับผู้เรียน การส่งเสริมเครือข่ายความร่วมมือให้ทุกภาคส่วนของสังคม เข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการศึกษาภายใต้การกำกับดูแลของรัฐ การพัฒนาระบบประกันคุณภาพการศึกษา และการส่งเสริมประสิทธิภาพการดำเนินงานของสถานศึกษา รวมทั้งการให้ครูอาจารย์ และบุคลากรทางการศึกษา สามารถปฏิบัติงานได้ตรงกับความรู้ความสามารถ มีความก้าวหน้าในวิชาชีพ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายทั้ง 6 ยุทธศาสตร์จำเป็นต้องขับเคลื่อนแผนการศึกษาแห่งชาติในเรื่องสำคัญ 4 ด้านประกอบด้วย หลักสูตรการจัดการเรียนการสอน การวัดและประเมินผล ระบบบริหารงานบุคคลครู อาจารย์ และบุคลากรทางการศึกษา การบริหารและการจัดการที่สร้างความรับผิดชอบต่อผู้เรียน ทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา การดำเนินงานเพื่อให้บรรลุวิสัยทัศน์และเป้าหมายทั้ง 5 ด้าน ของแผนการศึกษาแห่งชาติจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนของสังคม เพื่อการขับเคลื่อนแผนการศึกษาแห่งชาติ ตามยุทธศาสตร์และแนวการพัฒนา รวมทั้งกำกับ ตรวจสอบ ติดตามและประเมินผลการดำเนินงานตามแบบงานโครงการ เพื่อการปรับปรุงเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย